ทุกคนป่านี้ เห็ดสวยมาก จะให้ดู นี่แบบเนี้ยสวย ดูขา ตอนนี้เจ๊เข้า ออกมา อยู่ข้างๆทางแล้วทุกคน เพราะว่าเห็ดเริ่มจะหนักแล้ว เดินไกลไม่ได้แล้วนะคะ โอ้โหทุกคนดู นี่แบบนี้สวย ทำไมยังมีเห็ดสวยอยู่อีกอะ โอ้ยโอ้ย มีอันหนึ่งเสีย นี่ เดี๋ยวเก็บทีละขาดีกว่าถ้างั้น ไหวขึ้นรา ปีที่แล้วดีใจนะ เอาไปฝาก ได้ตั้งหลายคน ดีใจที่ได้แบ่งปันเด้อ ถ้ามีโอกาสก็จะแบ่งปัน ไปแบบนี้นะคะ โอ้โห กระเตงกระเตงทั้งตะกร้าทั้งถุงนะทุกคน โอ้ ตะกร้านี่ <laughs> เก็บเต็มกว่านี้ไม่ได้นะ ตีลังกาด้วยทุกคน เมื่อกี้เดินในป่าเฟิร์นนะไม่หมดเลยนะทุกคน เจ๊ก็เดินไปเรื่อยเลยอะ เก็บหมดไม่หมดไม่รู้อะ ดูไม่หมดหรอกค่ะทุกคน ขำตัวเอง ทุกคน ไหนจะไม้เท้า ไหนจะตะกร้า ไหนจะถุง แต่ก็สู้นะ สู้จริงๆ โอ้ย เดี๋ยวมีโอกาสนะทุกคน เจ๊จะเอาไปฝาก คนที่เมืองไทยนะ ถ้าเจ๊ได้กลับเมืองไทยนะทุกคน แต่ตอนนี้ขอรักษาตัวเองก่อน ถ้าเต็มอันนี้ เจ๊จะถ่ายเขาลงถุงนะคะทุกคน เจ๊เอาถุงมาอยู่ แต่ในใจยังไม่อยากใส่ถุงแล้วค่ะ เพราะว่ามันจะเละค่ะ แล้ววันนี้เจ๊มาเข้า <laughs> ป่าเช้าเลยทุกคน เพราะว่าแดดมันออก โอ้ยมีเห็ดมันปูด้วยค่ะ โอ้สวย มีอะไร ไม่เอา ถ้าเจอเยอะก็ต้องถ่ายใส่อันนี้ เพราะว่ามันสวยมากทุกคน กำลังแบบ โอ้โห ดู ป๊าดทุกคน ทุกคนจ้ะ แบบนี้เราก็จะรับไม่ได้นะ เราก็ต้องสมควรตัดมันไว้หน่อย เดี๋ยวใส่ไว้ตรงนี้ ช่วยกันจำนะคะทุกคน อยู่บนเนินนี่นะ อ๋อ ว่าอยู่ทำไมเจ๊ถึงมาป่าเร็ว เจ๊ไปหาหมอแล้วเจ๊ก็เลยมาป่าทุกคน เจ๊ก็สงสัยตัวเองอยู่ว่าทำไมเจ๊มาป่าเช้าจังวันนี้ พอดีออกจากบ้านก็เลยออกมาเลย นี่ไงทุกคนนี่ ตรงนี้แต่ไม่รู้สวยไหมอ่ะ นี่ไงมันจะเป็นกระหย่อมกระหยำอย่างเงี้ย เนี่ยทุกคน เนี่ย อีเจ๊ว่ามันไม่ค่อยสวย นี่ค่ะแห้งมาก นี่ แห้งที่สุดเลย โอ้ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในนี้นิดนึงจ้า โอ้ทุกคน ดูค่ะแห้งหมดเลย มันแห้ง นี่ค่ะดูก็เพิ่งออก โอ้เล็กนิดเดียว โอ้สรุป ตรงนี้ก็ ไม่มีนะคะ ฟ้าก็ใสๆแต่ก็ดูมืดครึ้มมายังไง ไปค่ะทุกคนเดี๋ยว รีบไปดูรอบๆนี้หน่อย นี่เห็ดเหมือน <laughs> เห็ดเหลืองนะคะ เห็ดแบบนี้เต็มไปหมดเลยทุกคน นี่ค่ะ คล้ายเห็ด มันปูอะค่ะ แต่ไม่ใช่ นะจ๊ะมันคือตัวเหมือน โอ้ทุกคน <laughs> เริ่มใส่ถุงไปแล้วจ้า กว่าจะเจอนะ โอ้ยไปค่ะ ทุกคนดูกลุ่มนี้ นี่ กลุ่มนู่น เต็มเลยจ้ะ ค่อยๆเก็บเอา บางทีก็ เก็บไปเก็บมา เห็ด ไม่ได้โฟกัสเห็ดทุกคนมันหลุดเฟรมอะ เพราะว่าตามัวแต่มองไปทางอื่น ใครเป็นมั่งเนาะ มันจะมองไปทำไมทางอื่นงง ทุกรอบ มาเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดนำกันจ้ะ เก็บเห็ดด้วยกัน จ้า โอ้โห ทุกคนดู นี่มันกี่ดอกเนี่ย ต้นเดียว โอ้เล็ก เล็กมาก เล็กมากเกินไป โอ้ แดดออก อยากจะเข้าป่าไปลึกๆเนาะ ทำยังไงจะเข้าไปได้เนาะ <laughs> ป่าลึกแล้วมันก็ขึ้นสูงด้วยนะ ป่านั่นอะคุณ แต่ก็ไม่รู้ว่าเห็ดมันจะมีไหม <laughs> แต่ก็อยากขึ้นไปเนาะ ไปค่ะ ลงไปทางนู้น เห็ดป่าบลูเบอรี่นี่มันสวยจริงๆนะ ไม่สวย บาดงามหลาย จับต้นไม้ก้าว ดูทุกคน ประคองต้นไม้เดิน ใครปวดเท้าก็เดินเข้าป่าก็ระวังด้วยนะทุกคน มันร่องมันเยอะ โอ้โหทุกคนดู สวยมาก ไหนอะ มีบ่ นี่ค่ะดู โอ้โห เน่า กอตั้งใหญ่ ได้ดอกเดียว ดอกเดียว โอ้โห ดู ยาวมาก มดมันยาวอ่ะ มดมันยาวรากมันก็จะยาวยาวนะจ๊ะ ดูขา ขาสวยมาก โอ้ โอ้ สวยเหลือเกิน สวยมาก โอ้ย ปาดทุกคน นี่ อย่าไหลตกไปเด้อ พังเลยนะชีวิตอ่ะ ดูสีเห็ดว่ะ สดมาก นี่มันดูเริ่มเน่าแล้ว เอาทุกคน เห็ดมันก็มีให้เก็บเยอะอยู่เลยนะ โอ้โห นู่นนะ ไปจ้ะ โอ้โห ทุกคน งาม ยุ่งแล้วทุกคน ท้องเจ๊มันร้องแรงมาก <laughs> หิวข้าวแล้วทุกคน ยุ่งแล้วสิ โอ้ยไม่ได้เอาอะไรมากินเลยนะ กะว่าจะมาแค่ตะกร้าเดียว เล่นเอาเสียอีกถุงหนึ่งเลย ถุงนี้ไม่เก็บเต็มหรอกทุกคน เพราะว่าหิว หิวตาลายแล้ว เที่ยงแล้วทุกคน มาตั้งแต่เช้าเนี่ย โอ้ เพลินมากอยู่ในป่านี่ ไม่อยากจะออกเลยแต่หิว อากาศมันดีด้วยไงทุกคน ยังไม่อยากออกจากป่า <laughs> เดี๋ยวกินน้ำประทังไปก่อน <laughs> ดีนะไม่ลืมเอาน้ำมา โอ้ย แล้วเจ๊ก็ลืมเอาหมวกมาใส่ด้วยนะวันนี้ ว้าว เจ๊เก็บเอาไว้งวดที่แล้วนะทุกคน เริ่มโตแล้ว บอกแล้วว่าเจ๊จะย้อนกลับมา นี่ค่ะดูยังเล็กอยู่เลยจ้ะ เล็กนิดเดียว อันนี้เอาไปนี่ หายหมด <laughs> ต้มแล้วหาไม่เจอทุกคน ละลายหายหมดนะ เล็กเกิน มันจะเก็บไปทำไมก็ไม่รู้ บางทีก็เห็นมันสวยมากๆขาสวยอย่างเงี้ย โอ้ทุกคนดู นั่นน่ะเล็ก เล็กมากเนี่ย เล็กมากเลยค่ะเก็บไม่ได้เลย นี่ดู นี่ค่ะ เล็กมากๆเลยจ้า ทุกคน เดี๋ยวเจ๊จะเก็บโคกนี้เสร็จแล้วเจ๊จะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน ต้องขออภัย หิวข้าว <laughs> คลิปนี้ บ่นหิวข้าวจ้า โอ้ ดู แห้งหมดเลย เนี่ยโดน ตอนเขาออกแล้วโดนแบบ ความอะไรนะ แรงอะ ความแรงมามันก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้รุ่นใหม่จ้า โอ้ เอาทุกคน ถ้าว่าเราเก็บแบบ อันเล็กไว้ ถ้ามันยังไม่ติดรถนะ มันก็โตให้เราเก็บได้อยู่นะ ให้ทุกคนดู แห้งหมดเลยอะ แต่ขาสวยสวย ที่เจ๊ข้ามคือมันแห้งนะทุกคน ขาสวยอยู่แต่ว่า ดอกมันก็ไม่ได้อะ เห็ดมันเยอะเราคัดเอา โอ้โห เละหมดเลย โอ้ อันนี้เอาออกก่อน ค่ะทุกคน ตรงนี้ ปาด โอ้ สวยอะ สวยอะ ปาดโธ่ อู้ งาม งวดที่แล้วทำไมเจ๊ไม่เจอนะตรงนี้ หรือว่ามันเพิ่งโต ส่วนมากอะ ถ้ามันเล็กอะเจ๊จะข้ามเขาไปไง พอย้อนมาอีกที โห สวยมากอะ ไปตากทุกคน เอ้ย ตาก ตากเยอะๆ เลย โอ้โห นี่นึกว่าใบไม้เนี่ย ไม่นึกว่าจะเป็นเห็ด ว้าย ทุกคนไม่สวย บ่งาม บ่งาม โอ้ เห็ดตรงนี้สีซีดมาก ตาจริงไม่ซีดนะทุกคน แต่สงสัยเขาโฟกัสไอ้ตัวเนี้ย ซีดมาก โอ้ แต่สวยมากทุกคน ขาไม่ยาวแต่ว่าสวย โอ้โห ตากได้สวยมาก แต่มันเสี่ยงกับการเน่านะทุกคน เห็ดมันเปียกมากมันจะเน่านะคะ เจ๊พยายามเดินหาไอ้เห็ดนางรมนะทุกคน เห็ดผึ้งนางรมอะ แถวเจ๊มันไม่มีนะทุกคน เจ๊พยายามเดินหาอยู่นะ แต่มันไม่มีนะ เดินมาหลายปีแล้วนะ เมื่อก่อนก็เดินหาแต่มันไม่มีจริงๆ นะ มันจะอยู่แถวๆ แบบต้นโอ๊กอะไรอย่างเงี้ย ต้นใบไม้สี ใบไม้ใหญ่ๆ หน่อย แล้วก็สีออกเหลืองๆ อะตัวนี้ โอ้ ทุกคน แต่ว่ามันไม่มีนะ ป่านี้มันใหญ่ซะเปล่า แต่มันเป็นป่าเห็ดเหลืองค่ะ ป่านี้ ป่าเห็ดเหลืองเห็ดดำนะจ๊ะ แบ่งๆ โซนกันไป โอ้ ทุกคน ป่านี่สวยไหม โอ้ย งามหลาย โอ้ สวย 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 สวยจัง โอ้ย ตอนนี้สว่างสวยมากป่าทุกคนตอนนี้ โอ้ย ไม่ได้บรรยากาศแบบนี้มานานแล้วนะ 2 อาทิตย์แล้วนี่ อากาศมันไม่ นี่ค่ะ อากาศมันไม่สวยแบบนี้ นี่ทุกคน นอกนั้นมันก็จะมืดๆ นะคะ นี่คือป่าเฟิร์นที่เจ๊เข้าแบบใกล้ทางมาก ปีนี้เห็ดอลังการนะจ๊ะ เสาร์อาทิตย์นี้นายพรานน่าจะเข้านะทุกคน ที่เจ๊เข้าป่านี้ไม่มีนายพรานนะคะ หรือว่าตรงนี้เขาไม่ล่าสัตว์ก็ไม่รู้อะ เขาคงไปล่าสัตว์แถวๆ คูบาริ โห ทุกคนดู มันไม่สวยเลยอะ ดู เต็มเลย ดู ได้สามดอก ทุกคน ดอกสดใสมาก อุ้ย เละ หอบอยู่เหมือนกันนะทุกคน โอ้โห เริ่มหนักแล้ว ว่าจะเก็บแค่ครึ่งถุง เลยครึ่งถุงไปแล้วค่ะ ทุกคน อันนี้ได้ไหม เปียกทุกคน ไปคัดเอา เปียก โอ้ยไปตรงไหนต่อคะทุกคน โอ้ขาเรียวเชียว พูดถึงก็อยากกินซุป กินซุปอะไรนะ กินซุปเห็ดแต่ทุกคน ซุปเห็ด หาเวลาทำกินสักหน่อย นี่ ซุปเห็ดเนาะ ทุกคน เลยครึ่งไปแล้วจ้า โอ้ยทุกคนตะกร้าเห็ดเจมอยู่ไหนเนาะ ตะกร้าเห็ดก่อน โอ้เจอแล้วนู่น <laughs> อยู่ใกล้ทางนู่น เดี๋ยวนะ เห็น กลุ่มเนี้ยสวยเหลือเกิน สวยๆอย่างนี้เราจะพลาดไม่ได้นะทุกคน เราก็จะปีนป่ายกันเข้าไป ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดู บางคนก็ ไม่ชอบดูบรรยากาศเนาะ ชอบดูแบบ เก็บเห็ดอย่างเดียวเลย เก็บทุกวันได้ทุกวันนะทุกคน โอ้ย โอ้ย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  อยากจะมีเพื่อนมาเก็บด้วยนะกรีดด้วยกัน เวลาเราเห็นเห็ดเยอะๆโอ้ย ไปจ้ะดู นึกว่าไม่ใช่เห็ด แรงหมดแล้วทุกคน โอ้ย เดินไปที่รถอีก ไปจ้ะ ถุงก็สะพายไว้ข้างๆ ก็จะกระเตงไปนะคะทุกคน <laughs> สภาพเจ้เด้อ สุดยอดเลยจ้ะ โอ้ย ดูบรรยากาศสวยมาก ไปแล้วค่ะทุกคน ไว้เรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ โอ้ย สุดๆ ของป่าเห็ดของเจ้เลยทุกคนดูสวยมาก โอ้ ป่าเห็ด สวยจริงๆ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ